หากว่าคุณรักฝากดวงใจพอแต่คุณควรนั่งมองฉันมาคลอเคลียใกล้เข้ามาดิขยับเข้ามาสิถ้าจะรักษา กล่าวไว้ลูกกระทอนมาถ้าจะให้ว่าค่อยค่อยทุบน้ำมาเธอลอยขึ้นมาได้หากคุณชอบฉันกลับมาเอาใจจะไปไหนลูกไปไหนกัน
เต้นกันได้นะคะทุกคน
มาเป็นดาวรุ่นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วชื่อนางแมวง่วงเหงาลืมได้ทุกทีให้คุณดูแลขูดมะพร้าวดิบรีบกระจีเมื่อไรจะได้มันนึกว่ารักเราเฝ้าแต่มองตาหากต้องรอ2 วันเธอยังพาสั่นเกิดมาเป็นชายข้าก็อายกันอีกกี่วันจะได้จองให้แน่ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามา 谢谢。
ไม่อยากไปต่อ
เป็นอะไร
เต้นไง
เต้นเหรอคะ
Entertain
Entertain
yes
วันนี้สวยไหมคะ เออ
ยูก็สวย
อันนี้เขาเรียกว่าแบบไม่ต้องชมค่ะ รู้ตัวอยู่แล้ว
ให้คนอื่นเขาชม
เออ นะคะอ่ะสนุกไหมเอ่ย สนุกมากเอออะไรนะคะ
จบ
ยังไม่จบค่ะ
ยังไม่จบค่ะ
ยังเหลืออีกเยอะเลยบอกเลยนะคะ ว่าวันนี้เราความสนุกกันแบบเยอะแยะมากๆ เมื่อกี้คือจริงๆอ่ะปกติเขาบีบมาว่าอย่าพูดเยอะนะ อย่าพูดเยอะเวลามันจะไม่พอ
อ่า ใช่ใช่
แต่หนูเห็นพี่ฟ้าหยุดพูดแล้วได้ติ๊บเยอะหนูเลยอยากหยุดพูดบ้าง
อยากจะลองหยุดอยู่ตรงนี้ดูบ้าง เผื่อว่า
ก็เลยอยากจะลองยืนดูบ้างเผื่อจะแบบมีแก๊ปให้แบบ เออเขายื่นมาปุ๊บเราหยิบได้ไง
นั่นน่ะสิ มีมาไหม
ก็ยังไม่มีอยู่ แบบอุ๊ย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 
นี่ อันนี้คือ ลด 50% นะ
ขอบคุณค่ะ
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 แสดงได้แล้ว